สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะช่วงของปฏิรูปประเทศไทยกับมหาวิทยาลัยรังสิตวันนี้นะคะเราวนมาด้วยเรื่องราวของสื่อสารมวลชนค่ะปัจจุบันนี้นะคะในเรื่องของสื่อสารมวลชนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข่าวละครรวมไปถึงโฆษณาต่างๆนะคะแน่นอนมีผลกระทบกับผู้บริโภคซึ่งเป็นคนไทยบางครั้งเนี่ยนะคะระดับการศึกษาที่แตกต่างกันหรือว่าพื้นเพวัฒนธรรมที่แตกต่างกันเนี่ยก็ทำให้ความสามารถในการรับรู้สื่อหรือว่ากลั่นกรองข้อมูลข่าวสารเนี่ยแตกต่างกันอยู่แล้วแต่ในปัจจุบันเมื่อเรามองสังคมให้กว้างขึ้นเราจะเห็นได้ว่ามีคนไทยอีกจำนวนหนึ่งนะคะซึ่งเราใช้ชื่อว่ากลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มนี้มีความสามารถในการคัดกรองและก็เลือกรับรู้สื่อที่มาจากสื่อสารมวลชนเนี่ยแตกต่างกับคนทั่วไปในสังคมเมืองมากทีเดียวบางครั้งจึงเกิดประเด็นปัญหาขึ้นมาค่ะในวันนี้หัวข้อที่เราจะคุยกันก็จะเป็นเรื่องราวของหน้าที่ของสื่อสารมวลชนกับประเด็นของกลุ่มชาติพันธุ์ในประเทศไทยวันนี้แขกรับเชิญของเราค่ะรองคณบดีคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะดร.ฉลองรัตน์ เฌอมาลย์ชลมารคค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
เมื่อสักครู่ที่ดิฉันเกริ่นไปคุณผู้ชมรับทราบถึงประเด็นที่จะคุยกันดิฉันเข้าใจถูกต้องไหมคะหรือว่ามีประเด็นปัญหาเพิ่มเติมมากกว่านั้นอีกเกี่ยวกับสื่อสารมวลชนและกลุ่มชาติพันธุ์ในประเทศไทยค่ะ
ครับ คือกลุ่มชาติพันธุ์ในประเทศไทยเนี่ยมีมีเยอะนะครับมีผมคิดว่ามีจำนวนประชากรนี่เป็นหลักล้านนะครับแล้วก็มีกลุ่มชาติพันธุ์ในประเทศไทยนี้
ค่ะ
น่าจะไม่น้อยกว่าห้าสิบกลุ่มชาติพันธุ์
อืมเยอะมากเลยนะคะอาจารย์
นะครับ เยอะนะครับแล้วก็กระจายกันอยู่ในประเทศของเราต่างๆทีนี้คนที่อยู่ในพื้นที่ภาคกลางหรือใกล้ความเจริญใกล้กรุงเทพใกล้ในพื้นที่ที่ไม่ห่างไกลความเจริญเนี่ยเขาก็จะ
อือฮึ ค่ะ
ไม่แตกต่างจากพวกเรา
อือฮึ
เราก็จะเห็นว่าเขาก็ใช้ชีวิตเหมือนพวกเรานะครับแต่ทีนี้จะมีบางกลุ่มชาติพันธุ์ซึ่งเขาอาจจะอยู่คนละพื้นที่เช่นบางกลุ่มอยู่บนภูเขาที่สูงเขาก็จะห่างไกลตัวสื่อมวลชน
อืม ค่ะ
บางบางกลุ่มชาติพันธุ์นี้อยู่อยู่บนเกาะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นชาวเลอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเขาก็จะมีโอกาสที่จะรับรู้ข่าวสารข้อมูลเนี่ยน้อยบางครั้งเนี่ยเขาดูโทรทัศน์ดูฟังวิทยุเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
เขาก็จะเชื่อหรือว่าคล้อยตามสื่อมวลชนไปเลยซึ่งบางทีเขาอาจจะแยกแยะไม่ได้ว่าอันนี้เป็นความบันเทิงอันนี้เป็นความเป็นโฆษณาสินค้านะหรือว่าอันนี้เป็นข้อเท็จจริง
อืม อื
ครับ
ม
ดังนั้น ต้องถือว่ากลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยยังเป็นกลุ่มซึ่งอาจจะมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสื่อมวลชนโดยรวมเนี่ยค่อนข้างน้อย
อือฮึ
ดังนั้น พันธกิจของสื่อมวลชนหรือว่าของสถาบันการศึกษาหรือแม้แต่กสทช.เองเนี่ยก็จะต้องมีพันธกิจเข้าไปช่วย เพิ่มพูนทักษะในเรื่องเหล่านี้แก่กลุ่มชาติพันธุ์ครับ
ค่ะคือในเรื่องของ เรารับมาเป็นหน้าที่รับผิดชอบของเราในฐานะของสถาบันการศึกษาแต่ถ้าเป็นในลักษณะของเอ่อองค์กรของภาครัฐเนี่ย
ครับ มา
มันเกิดประเด็นปัญหาก่อนหน้านี้ขึ้นมาหรืออย่างไรคะอาจารย์มันถึงจะต้องผูกเข้าไปเป็นพันธกิจยกตัวอย่างเช่นของกสทช.
ครับ อาครับจริงๆเรื่องการอ่า การรู้เท่าทันสื่อของกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยเป็นแนวทางหลักขององค์การสหประชาชาติด้วย
อือฮึ
คือองค์การสหประชาชาติเนี่ยเขามองว่าสื่อมวลชนเนี่ยปัจจุบันมีบทบาทมากมายในโลกนี้ในการสร้างสรรค์สิ่งดีงามมากมายเลย แต่บางครั้งก็อาจจะมีเรื่องของอาจจะการให้ข้อมูลข่าวสาร ซึ่งบางทีอาจจะ ผู้รับสารบางกลุ่มเนี่ยอาจจะ เข้าใจไม่ถ่องแท้นะครับเขาก็เลยคิดว่าจะต้องส่งเสริมให้กลุ่มชาติพันธุ์ซึ่งเป็นกลุ่มที่ห่างไกลความเจริญเนี่ยนะครับเขามีทักษะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่อง
อือฮึ
การรับรู้ข่าวสารทางสื่อมวลชนมากขึ้น
อือฮึ
ดังนั้นในแต่ละประเทศเนี่ยก็จะต้องมีแนวทางในการที่จะเข้ามาส่งเสริมตรงนี้
ค่ะอาจารย์
ซึ่งของประเทศไทยเนี่ยก็คือ กสทช.นะครับ ซึ่งมีบทบาทโดยตรงเลยว่าจะต้องดูแลเรื่องการคุ้มครองผู้บริโภค
อือฮึ อืม
แล้วก็หนึ่งในผู้บริโภคซึ่งจะต้องให้ความสำคัญมากก็คือว่ากลุ่มชาติพันธุ์
อือฮึ
นะครับ
ถ้าเราพูดถึงการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะคุณผู้ชม
ครับ
คนทั่วไปก็อาจจะเข้าใจว่า เอ๊ะ สื่อมวลชนที่มีปัญหากับกลุ่มชาติพันธุ์ ก็น่าจะเป็นพวกเกี่ยวกับเรื่องของการโฆษณา
ครับ
ชวนให้ซื้อสินค้า
ครับ
เป็นลักษณะแบบนั้นไหมคะอาจารย์
อ่าก็เป็นส่วนหนึ่งครับ คือปัญหาที่เราพบว่าสื่อมวลชนเนี่ยอาจจะนำเสนอข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกี่ยวกับกลุ่มชาติพันธุ์
อ๋อ นั่นก็เป็นปัญหาเหมือนกัน
ก็ก็เป็นเป็นปัญหาเหมือนกันครับยกตัวอย่างเช่นอาจจะมีละครโทรทัศน์นะครับนำเสนอเกี่ยวกับกลุ่มชาวเขา
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
ในประเด็นว่าประเพณีเขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แต่จริงๆในวิถีชีวิตจริงๆของเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นยกตัวอย่างเช่นชาวเผ่าบางเผ่าเนี่ยจะมีคนที่เคยเรียกว่ามิดะ
อะฮะ อืม อือฮึ
ที่เหมือนกับเป็นนางห้ามใน ที่คอยรับแขกในในชนเผ่าอะไรเงี้ยซึ่งชนเผ่าเจ้าของประเพณีนี้เขาบอกมิดะไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะมันเป็นแค่สิ่งที่สื่อมวลชนเอามาแต่งเป็นเรื่องซึ่งเขารู้สึกว่าไม่พึงพอใจหรือยกตัวอย่างที่มีโทรทัศน์บางช่องอีกเหมือนกันคือเขานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของกลุ่มชาวเขา
ค่ะ ค่ะ อืม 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 อือฮึ
นะครับว่านางเอกเป็นชาวเขาเข้ามาอยู่ในเมือง
ค่ะ
แต่ด้วยเป็นคนที่ไม่ค่อยอาบน้ำสกปรกอะไรเงี้ยพอมาอาบลงไปอาบน้ำในบ่อ
ค่ะ
ในสระน้ำปลาตายหมดเลยอืมอย่างเงี้ยนะครับทีนี้กลุ่มชาวเขาเนี่ยเขาไม่พึงพอใจคือเขามองว่านำเสนอภาพว่าเขาเป็นคนสกปรกเขารู้สึกว่ามันไม่เหมาะสม
ค่ะ อืม อืม มันเยอะไป
มันจะแบบเขาเดินทางมามาที่สถานีโทรทัศน์แห่งนั้นเลยนะครับ
อือฮึ
เดินทางมาเพื่ออยากให้ผู้บริหารมีนโยบายที่ทบทวนในเรื่องการนำเสนอให้ถูกต้องเป็นจริงมากขึ้นอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ อา เพราะฉะนั้นคำถามต่อไปก็คงต้องถามแล้วล่ะว่า ถ้าในประเด็นเนี้ยค่ะ อาจารย์ขา สื่อมวลชนที่ต้องรับผิดชอบ
ครับ
เรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับการรับรู้ให้กับกลุ่มชาติพันธุ์
ฮะ
มีอะไรบ้างคะอาจารย์
ฮะ คือกลุ่มอ่า สิ่งเวลาที่สื่อมวลชนจะนำเสนอข้อมูลข่าวสารอะไรก็ตามนะครับที่เกี่ยวกับตัวกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยเขาเรียกร้องมามากเลยก็คือว่าอยากให้นำเสนอข้อมูลข่าวสารซึ่งเป็นจริง
ค่ะ เป็นจริง
แล้วก็อย่ามองเขาเป็นในด้านลบจนเกินไปนะครับยกตัวอย่างเช่น
ค่ะ
เขาจะไม่พึงพอใจหลายด้านยกตัวอย่างเช่นเวลามีการนำเสนอข่าวว่า มีกลุ่มชาวเขาเนี่ย นำยาเสพติดเข้ามาในประเทศ
อือฮึ
อืม แล้วก็ผู้สื่อข่าวก็อาจจะเขียนข่าวหรือรายงานข่าวว่า ม้งขนยาบ้า
มันเหมารวม
เหมารวมนะครับ เขาบอกว่าจริง ๆ คนที่ขนอาจจะไม่ใช่ม้งนะ อาจจะเป็น อ่า ใครสักคนหนึ่งก็ได้ ดังนั้นเวลาพูดถึงอาจจะไม่อยากให้ระบุชื่อกลุ่มเผ่า เพราะเขามองว่าตอนนี้ม้งกลายเป็นว่าเป็นกลุ่มคนที่ขนยาเสพติดไปเลย
อือฮึ
อืมทั้ง
อืม
ๆ ที่จริง ๆ ม้งดี ๆ มีมากมาย แล้วกลุ่มอื่น ๆ ก็ขนเหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อะฮะ
ครับ
ค่ะ
ดังนั้นก็ต้องตรวจสอบข้อเท็จจริง แล้วก็อย่ามี อ่า อย่านำเสนอภาพในลักษณะเหมารวมจนเกินไปอะไรประมาณเนี้ยครับ
อือฮึอือฮึ
อือ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของแต่ละชนเผ่าก็จะ อาจจะแสดงความแบบเป็นอัตลักษณ์ของตัวเองให้ชัดเจน
อืม
ให้เข้าใจให้ถูกต้องว่าจริง ๆ แล้ววัฒนธรรม พื้นเพ หรือว่าคาแรกเตอร์ของเขาเป็นยังไงกันแน่แล้วก็ไม่อยากให้เหมารวมเวลาเกิดกรณีที่เป็นด้านลบ
ครับ
ยังมีประเด็นอื่นด้วยไหมคะอาจารย์?
ใช่ครับ ครับ ทีนี้ อ่า กลุ่ม กลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยนะครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยเขาก็มองว่า เขาเนี่ยถูกนำเสนอผ่านสื่อเนี่ยค่อนข้างน้อยด้วย
อืม
เขาไม่มีเรื่องราวอะไรของเขาที่ออกนำเสนอเป็นประจำทางสื่อ บางทีเขาอยากรู้เรื่องราวของเขาเองทางสื่อบ่อย ๆ
อือฮึ
ซึ่งเขาบอกว่าการที่มันเหมือนลักษณะว่าเป็นการกีดกันทางทางชาติพันธุ์ว่าทำไมชาติพันธุ์บางชาติพันธุ์ออกโทรทัศน์บ่อย
อือฮึ อือฮึ
แต่บางชาติพันธุ์เนี่ยไม่เคยออกโทรทัศน์เลย
อืม
อ่า กลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยเขาก็มีการเรียกร้องด้วยนะว่า
อืม
อยากจะให้ อ่า ภาครัฐที่เกี่ยวข้องเนี่ยทำช่องหนึ่งโดยเฉพาะเลยได้ไหม เกี่ยวกับให้ออกนำเสนอเรื่องของสื่อมวลชนโดยเฉพาะเลยเอ๊ยของชาติพันธุ์โดยเฉพาะเลย
อือฮึ
หรือเป็นไปได้ไหมว่าจะมีรายการเกี่ยวกับเขาเป็นประจำออกอากาศทุกวันวันละครึ่งชั่วโมงอะไรก็ว่าไป
อือฮึ คือเขาอยาก เจตนาคือเขาอยากให้คนส่วนใหญ่รับรู้เรื่องราวของเขา หรือเขาอยากรับรู้เรื่องราวของเขากันเองคะอาจารย์
อา ทั้ง สอง ส่วนเลยครับ
ทั้งสองด้าน
ทั้งสอง ทั้ง สอง ด้านเลยครับ
อือฮึ
อาเพราะว่าเขาก็มองว่าตัวเขาเนี่ย ความจริงมีหลาย ๆ เผ่าที่มีประเพณีดั้งเดิม มีประวัติศาสตร์ยาวนานมาก อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็บอกว่า ทำไมไม่มีใครไปเอามานำเสนอบ้าง
อืม
และเยาวชนในปัจจุบันของแต่ละชนเผ่าเนี่ย บางทีเขาพอเติบโตขึ้นมาเนี่ย บางทีเขาก็รู้สึกว่าเขาก็กลืนไปกับ อ่า ประเพณี ส หรือว่าวัฒนธรรม ส ส่วนกลาง
อือฮึ
แล้วเขาก็จะหลงลืมประเพณี ส อ่า ดั้งเดิมของชนเผ่าเขา เขาก็มองว่าถ้าโทรทัศน์สื่อมวลชนนำเสนอเรื่องพวกนี้เพิ่มขึ้น
อืม ค่ะ
มันก็จะเหมือนกับเป็นการถ่ายทอดสืบสานวัฒนธรรมของชนเผ่าขึ้นมาอีก
อือฮึ
ดังนั้นเขาก็รู้สึกว่าถ้ามีการนำเสนอมากขึ้น ต่อเนื่องมากขึ้น เขาก็จะรักษาประเพณีดั้งเดิมของเขาได้
อื
อืมครับ
ม จริง ๆ ก็น่าสนใจเหมือนกันนะคะอาจารย์ เพราะว่าอย่างแบบบางจังหวัด บางครั้งมีพื้นที่สวย ๆ หรือว่ามีประเพณีเป็นงานประจำปี บางทีคนไทยส่วนใหญ่ไม่รู้ ททท. ก็จัดขึ้นมาเป็นกิจกรรมแนะนำขึ้นมาได้ แต่ยังไม่เคยมีใครทำเรื่องราวเกี่ยวกับวัฒนธรรมของชาวเผ่า
อะฮะ
ว่าเราจะไปเที่ยวไปเยี่ยมชมได้หรือเปล่า
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับ
นอกจากเรื่องนี้ค่ะอาจารย์ขา ประเด็นปัญหา สอง เรื่องนี้แล้วเนี่ย เคยมีเคสที่ เอ่อ การกลั่นกรองข้อมูล หรือว่าการเข้าใจผิดอย่างที่อาจารย์เกริ่นตอนแรกอะค่ะ อาจจะเป็นเรื่องของการโฆษณาสินค้าทั่วไป
ครับ
แต่ว่าชาวเขาเขาเข้าใจว่ามันเป็นข้อเท็จจริงของสินค้า
ครับ
มัน มันทำให้เกิดปัญหาบ้างไหมคะอาจารย์?
ครับ คือจริง ๆ เรื่องของการโฆษณาสินค้า หรือว่าขายสินค้าทางสื่อมวลชนเนี่ย อ่า ส เป้าหมายในการทำโฆษณาเราต้องต้องการเรียกร้องให้ผู้ผู้บริโภคเนาะมาซื้อสินค้าของเขาอยู่แล้วเขาก็เวลาทำเขาก็จะกระจายทุกกลุ่มแหละคือเรียกให้ผู้บริโภคทุกกลุ่มรับรู้ข่าวสารของเขาแต่ว่าผู้บริโภคที่อยู่ใกล้เมืองหลวงหรือว่าใกล้ความเจริญหน่อยเนี่ยอาจจะมีการศึกษาที่ดีมีประสบการณ์รับสื่อเยอะ
ค่ะ อือฮึ
บางทีเขาสามารถแยกแยะได้ว่าอันนี้เป็นเป็นเป็นคำโฆษณานะคุณดูคุณก็ไม่ต้องไปเชื่อมากหรืออะไรเนี่ยสามารถแยกแยะได้
อือฮึ ค่ะ
แต่ชนเผ่าเนี่ย จากการศึกษามานะครับ
ค่ะ
เขาเนี่ยจะมีเวลาในการรับสื่อเนี่ยค่อนข้างน้อยในแต่ละวันเนี่ยมีเวลารับสื่อไม่ค่อยไม่ค่อยเยอะนะถึงแม้เขาจะมีโทรทัศน์วิทยุอะไรเนี่ยแต่ว่าเขาจะ ทำงานโดยมากก็ทำงานภาคเกษตร
อือฮึ อือฮึ
ดังนั้นเขาก็กลับมาเขาก็จะดูโทรทัศน์แค่บางบางช่วงบางตอนดังนั้นประสบการณ์ในการรู้เท่าทันสื่อเขาเนี่ยเขาก็จะน้อยดังนั้นบางครั้งเนี่ยสินค้าโฆษณาบางอย่างเนี่ยบางครั้งเป็นโฆษณาแฝง
ค่ะ อืม ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับพิธีกรหยิบอันนู้นอันนี้มากินอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อาจริง ค่ะ
ทางทางทางกลุ่มชาติพันธุ์บางทีเขาก็จะไม่ทราบนะว่านั่นเป็นการโฆษณาอย่างหนึ่งเขาก็คิดว่ามันเป็นพฤติกรรมจริงของสิ่งที่เกิดขึ้นในรายการ
อือฮึ อือฮึ
ครับซึ่งลักษณะอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะเชื่อหรือว่าคล้อยตามหรือว่ารู้ไม่เท่าทันในเรื่องของเทคนิคในการโฆษณา
อือฮึ
นะครับ
ค่ะ
ตรงนี้คือเราจะต้องเพิ่มพูนทักษะให้กับเขามากทั้งในส่วนวิชาการแล้วก็ภาครัฐ
ค่ะ
โดยเฉพาะสมัยนี้นี่สื่อมวลชนมีเทคนิคเยอะเนาะ
ใช่ค่ะอาจารย์
Special Effect มี
<chuckles>
Blue Screen Green Screen อะไรอย่างเงี้ยคือ
ค่ะค่ะ
อะไรต่างๆมากมายซึ่ง
อือฮึ
บางทีเขาก็ไม่รู้นะว่าอันนั้นเป็นสิ่งที่ถูกสร้างสรรค์ขึ้นมาความสวยงามของบุคคลผิวขาวอะไรต่างๆเนี่ยเขาเขารู้ไม่เท่าทันตรงนี้เราก็
อืม ค่ะ ค่ะ
ภาคการศึกษาเนี่ยก็มีความจำเป็นต้องเข้าไปช่วยตรงนี้ครับ
ค่ะ คุณผู้ชมรู้สึกเหมือนดิฉันหรือเปล่าเอ่ย คือถ้าแยกประเด็นออกมาคร่าวๆสามเรื่องที่เป็นปัญหา สองเรื่องแรกเรื่องของการอยากให้เข้าใจชนเผ่าตามข้อเท็จจริง กับอยากจะให้มีพื้นที่ของชนเผ่าเพิ่มขึ้นในเวทีของสื่อมวลชน สองอันนั้นน่ะดูเหมือนจะแก้ไม่ยาก
ครับ
แต่ไอ้ปัญหาหลังเนี่ยดูเหมือนจะแก้ยาก
ครับ
ล่าสุดค่ะทางมหาวิทยาลัยรังสิตโดยคณะนิเทศศาสตร์ก็มีการร่วมมือกับกสทช.จัดเวทีเริ่มต้นถึงการกระบวนการแก้ปัญหาแล้วล่ะ แต่ว่าเวลาของช่วงปฏิรูปประเทศไทยหมดแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมที่สนใจปัญหาประเด็นนี้และอยากจะมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหานะคะ ติดตามช่วงปฏิรูปประเทศไทยกับมหาวิทยาลัยรังสิตได้ใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ วันนี้ทีมงานทุกคนต้องขอขอบพระคุณแขกรับเชิญของเราค่ะ รองคณบดีคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิต ดร.ฉลองรัตน์ เฌอมาลย์ชลมารค ขอบคุณอาจารย์ค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการ Wisdom Talk ในค่ำคืนนี้นะคะ คุณผู้ชม หวังว่าประเด็นทั้งหมดที่ทีมงานเตรียมมาจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมค่ะ ติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะ วันนี้ดิฉันอนุวรรณ จิรนันทวัฒน์และทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ